ก่อนกาลสมัยจะเริ่มต้น ปรากฏมี The Cube เราไม่รู้ว่ามันมาจากไหน เรารู้แต่เพียงว่ามันมีพลังอำนาจที่จะสร้างภพและเติมชีวิตให้เต็มดาว นี่แหละคือกำเนิดของเผ่าพันธุ์พวกเรา เนิ่นนานที่เราอยู่กันอย่างกลมเกลียว ทว่าเยี่ยงวิถีแห่งอำนาจ บ้างก็ใช้ในทางสร้างสรรค์ บ้างก็ใช้อย่างชั่วร้าย กระทั่งเป็นที่มาของสงคราม สงครามที่ทำลายล้างดวงดาวของเรา กระทั่งมันตกเป็นเหยื่อของมัจจุราชและ The Cube ก็สาบสูญไปยังณสุดขอบจักรวาล เรากระจายกันออกทั่วกาแล็กซี่เพื่อตามหา The Cube เพื่อนำมาสร้างดาวใหม่ ค้นหาไปยังทุกดวงดาวไปทุกภพ แต่แล้วเมื่อความหวังจวนจะดับสูญ ก็มีข่าวถึงการค้นพบใหม่นำเรามายังดาวเคราะห์ที่มีชื่อว่า โลก United International Pictures ภูมิใจเสนอ Transformers มหาจักรกลสังหารถล่มจักรวาล ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร แต่ทว่าเรามาถึงช้าเกินไป